และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ถือว่าเป็นความพิเศษของเจ้าตัว Samsung
Samsung ATIV Book 5 นะครับผมก็คือ
ก็คือฟีเจอร์
SideSync ครับผม
โอเคครับผมสำหรับฟีเจอร์นี้ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันล่าสุดที่ Samsung ได้พัฒนามา
ครับผม
สำหรับ ใช้งานตัวนี้กับอะไร
เพื่อให้ใช้งานกับ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน
ใช่
Android นะครับผม
ย้ำนะครับ เฉพาะ Android นะครับ
ครับผม
iOS ไม่ได้นะ
Android 4.1 หรือว่า Jelly Bean นะครับผมเพื่อที่จะ
ใช่ไหมครับ
ใช้งาน Samsung สมาร์ทโฟนให้ได้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อ้าวแล้วแอปตัวนี้ผมจะเอาได้ที่ไหนอะ
ครับผมสามารถ มีได้ในเฉพาะ Samsung ATIV Book 5 เท่านั้นครับผม
อ้าวถ้าเกิดผมซื้อโน้ตบุ๊กยี่ห้ออื่นมาแล้วผมอยากใช้ฟีเจอร์นี้ได้ป่ะ
ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้ใช่ป่ะ
ต้อง Samsung เท่านั้นครับผม
ต้อง Samsung ใช่ไหมฮะโอเค
ครับผม
Samsung นะครับ Samsung
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเจ้า SideSync มีหน้าที่ทำอะไรทำยังไงได้บ้างครับผม
นะครับเว็บ
ในส่วนของ ฟีเจอร์การใช้งาน SideSync นะครับผมเราจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน SideSync ทั้งบน มือถือ อันนี้เป็นรุ่น Samsung Galaxy S3 นะครับผมทำการ sync แล้วก็มาเปิดที่ หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราก็จะมี เมนูให้ใช้งานอยู่ 2 ส่วนนะครับ คือคีย์บอร์ดเมาส์ sharing แล้วก็ phone screen sharing นะครับลองมาดูในส่วนของ คีย์บอร์ดก่อนนะครับผมคีย์บอร์ดและเมาส์นะครับผมสามารถเข้ามา setting ได้ว่า มือถือเราจะเอาไว้ฝั่งไหนนะครับผมซ้ายขวาบนล่างได้หมดนะครับผม ลองมาดูอันนี้เราตั้งไว้ที่ด้านซ้ายนะครับผม เราสามารถเลื่อนเมาส์เข้ามาดูได้นี่นะครับผม เมาส์สามารถเข้ามาอยู่ใน มือถือของเราได้นะครับผม เราสามารถที่จะทำการพิมพ์ข้อความ โอนไฟล์ จัดการแอปพลิเคชันต่างๆในหน้าจอมือถือเราได้ทั้งหมดเลยนะครับผม นี่นะครับผม จะช่วยให้ผู้ที่ใช้งานกับ เมาส์เก่งๆนะเมาส์หรือว่า touchpad เก่งๆนะครับผมสามารถที่จะ ทำงานได้เร็วมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการ พิมพ์ข้อความ Copy ไฟล์ นะครับผมนี่ครับผมสามารถเข้ามา Copy Text เขียนข้อความยาวๆได้เลยนะครับผม นี่ สมมติว่าเราจะจดบันทึกนะครับผมเราก็สามารถจดบันทึกได้ อย่างรวดเร็วนะครับผมเพราะว่าเราใช้คีย์บอร์ดนะครับผม ครับผม แล้วก็ทำการเซฟไปได้เลยครับผม สำหรับ อีกเมนูหนึ่งนะครับก็คือ Phone Screen Sharing นะครับก็คือการจำลองหน้าจอ สมาร์ทโฟนของเรานะครับขึ้นมาบนหน้าจอ ATIV Book 5 นะครับผมเพื่อที่เราทำงานได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นว่าเรานั่งทำงานอยู่แล้วก็มี message เข้ามาอย่าง Line WhatsApp เข้ามาเนี่ยเราจะสามารถพิมพ์ข้อความจากคีย์บอร์ดตรงนี้ของเรา ทำได้เร็วขึ้นมากขึ้นนะครับผมทั้งๆที่เราชาร์จอยู่หรือว่าเราจะโอนถ่ายข้อมูลลงมาก็ทำได้ง่ายนะครับผมตรงนี้ผมไม่อัปเดตนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอของ Samsung Galaxy S3 นะครับ นี่นะครับ ลองดูการพิมพ์ข้อความนะครับผม เราจะสามารถพิมพ์ได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับผม ซึ่งจะช่วยให้การตอบข้อความการ พิมพ์ข้อความยาวๆนะครับทำได้เร็วมากขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีผู้ใช้บางคนส่วนมากอาจจะยังไม่ชินกับคีย์บอร์ดขนาดเล็กบนหน้าจอมือถือนะครับผม cancel ไป จะเห็นว่าการที่ผมคลิกเมาส์เข้าไปในทุกส่วนนะครับมันจะ ตอบสนองเหมือนที่เรากดหน้าจอมือถือทั้งหมดเลยนะครับผมในตรงนี้ แล้วก็การโอนถ่ายข้อมูลก็ทำได้เลยนะครับผมทำได้ง่ายมากเราลองมาดู สมมุติว่าเราอยาก เอารูปภาพรูปหนึ่งมา ลงที่หน้าจอมือถือของเรานะครับผม ตรงนี้อาจจะถามนิดนึงนี่ครับจะขึ้นมาโชว์ว่าโอนลงมาแล้วเราสามารถเปิดเข้าไปดูได้นะครับผม อันนี้คือดูใน root file storage SD card นะครับผม ก็มาเรียบร้อยอันนี้คือ รูปภาพที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราอันนี้คืออยู่ในมือถือนะครับผม
จะเห็นได้ว่า แอปพลิเคชัน SideSync สามารถทำงานร่วมกับ
สมาร์ทโฟน ของ Samsung นะครับผม Galaxy ซึ่งในตอนนี้
ใช่
ก็รองรับอยู่หลายรุ่นเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น Galaxy Note 2 Galaxy S3 Galaxy S3 Mini Galaxy S4 นะครับผม
รุ่นอื่นใช้ได้ไหม
คาดว่าจะใช้งานได้ตั้งแต่ Android Jelly Bean 4.1 ขึ้นไปครับผม น่าจะรองรับได้ มากในอนาคตครับผม
ครับผมถ้าเครื่องไหนซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้ทิ้งแล้วซื้อใหม่นะครับผมต้องเป็น Samsung ด้วยนะ
ครับผม ครับผม อัปเกรดเป็น 4.1 ด้วยนะครับผม
ใช่ครับจะดีที่สุดโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการ รีวิว ตัว
Samsung Ativ Book 5
Samsung ATIV Book 5 แล้วก็การใช้งานฟีเจอร์ SideSync โอเค ถ้ามีผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
You were sitting at the coffee table where you're reading Kierkegaard.
ครับ จบการรีวิว แกะกล่อง Samsung
Minutes later, you proceeded to say something that almost broke my heart.
ATIV Book 5 ไว้เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกับ BuyCOMs TV ได้ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้
You said, "Darling, I'm tired of living my
สวัสดีครับ ผมรีบปักงานก่อนนะครับ